各位同学们，大家好，สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิตยาคำแดงนะคะ หรือว่าชื่อเล่นว่าปุกกี้ค่ะ หรือว่าทุกคนจะเรียกว่าเหล่าชื่อปุกกี้ก็ได้นะคะ วันนี้ค่ะเหล่าชื่อจะมาพูดแล้วก็ถ่ายทอดถึงศิลปะชั้นสูงของจีนนะคะ ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานมากกว่า 5,000 ปีค่ะ และศิลปะนี้นะคะก็เป็นผลงานที่สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกนึกคิดของผู้เขียนนะคะ รวมทั้งยังช่วยสร้างความผ่อนคลาย แล้วก็ช่วยฝึกสมาธิขัดเกลาจิตใจของผู้ฝึกอีกด้วยค่ะ ไม่ทราบว่าจากที่เราชื่อพูดมาทั้งหมดนี้ นักเรียนสามารถทายออกไหมคะ เดาได้กันหรือเปล่าว่าศาสตร์ที่เราชื่อกำลังกล่าววันนี้คืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ ศาสตร์นี้นะคะ นั่นก็คือพู่กันจีนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าพู่กันจีนเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์สำคัญอะไรบ้าง ไปดูกันเลย สำหรับอุปกรณ์การเขียนพู่กันจีนนะคะ ก็จะมีตัวแรกเลยนะคะ ก็คือพู่กันจีนค่ะ เราจะเรียกภาษาจีนว่าเหมาปี่ เหมาปี่นะคะ ลำดับถัดมาค่ะ กระดาษนะคะ ก็สำหรับการเขียนพู่กันจีน เราจะเรียกว่าจื่อ จื่อสำหรับกระดาษแผ่นนี้นะคะ ก็เพียงแค่เรานะคะ ใช้น้ำเปล่าจุ่มกับพู่กันเนี่ย ก็จะมีสีหมึกดำอย่างนี้ให้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะจางหายไปเองนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็น หมึกจีนนะคะ เราจะเรียกว่าหม้อ หม้อ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นสำหรับถ้วยที่ใส่หมึกนะคะ เราจะเรียกว่าหม้อผาน หม้อผาน อันนี้คือหลังจากที่เราเทหมึกใส่แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลำดับสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็น ป๋าย水 ป๋าย水ก็คือน้ำเปล่านะคะ ที่ใช้ในการจุ่มพู่กันนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียน แล้วก็สามารถนำน้ำเปล่านี้นะคะ ไปผสมเพื่อทำให้สีของหมึกพู่กันเนี่ย จางลงได้นะคะ ลำดับถัดมาค่ะ ก็จะดูนะคะ ตัวอักษรจีนนะคะ ที่ เราจะเขียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีรูปแบบทั้งหมด 3 รูปแบบที่นิยมเขียนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวแรกก็คือขายชู ขายชูนะคะ ก็เป็นตัวที่นิยมมากที่สุด แล้วก็เขียนง่ายที่สุดนะคะ ต่อมาสำหรับที่2นะคะ ก็คือ สิงชู สิงชู ก็จะเริ่มมีความตวัดขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเฉาชู เฉาชู อันนี้จะเป็นแบบตวัดเลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นรูปแบบ 3 รูปแบบที่ให้เห็นความแตกต่างระหว่างตัวเขียนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นการเขียนแบบตัวขายชูนะคะ ก็คือเป็นรูปแบบที่นิยมเขียนมากที่สุด ก็คือรูปแบบแรกนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ สามารถดูได้ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราก็อาจจะลองทดสอบเขียนก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลงเขียนใส่กระดาษจริงนะคะ นี่ก็จะเป็นคำว่าฝู เราชื่อลืมบอกไปค่ะว่าฝูเนี่ยหมายความว่าอะไรนะคะ ฝูหมายถึงความสุขนะคะ คนจีนก็มักจะเขียนติดตามร้านค้าหรือว่าตามบ้านหรือว่างานพิธีงาน มงคลสมรสนะคะ งานที่มีความเป็นสิริมงคลเขาก็จะแปะไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็บางบ้านเขาก็จะ ทำให้ฝูกลับแบบนี้นะคะคำว่าฝูกลับด้านเนี่ยก็จะเป็นฝูเต้าหมายถึงเต้าเนี่ยจะหมายถึงกลับมานะคะ ก็ถ้าเราเอาตัวฝูเนี่ยความสุขกลับด้านก็จะหมายความว่าความสุขนั้นได้กลับมาแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลองเขียนกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับผู้ที่ จะเขียนตัวอักษรจีนนะคะ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็คือจะต้องมีพื้นฐานในเรื่องของการเขียนตามลำดับขีดมาก่อนนะคะ ตามกฎขีดของเขาก็คือจะเริ่มจากบนลงล่างนะคะ ตัวนี้ก็วิธีการจับก็คือจับ2นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวนิ้วโป้งเนี่ยมา ดันไว้อย่างนี้นะคะ จับเป็นแนวตั้งอย่างนี้ค่ะ สามารถที่จะใช้มือด้านขวาของเรานะคะ ค้ำไว้ได้ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ เราต้องนิ่งๆนะคะ มีสมาธิจดจ่อแล้วก็ค่อยๆแตะลงไปค่ะ ตวัดโค้งมานะคะ แล้วก็สะบัดไปขึ้นเล็กน้อย อันนี้จะเป็นตัวเตี่ยนนะคะ ต่อไปค่ะ เหิง ห่างนิดนึงนะคะ เผีย แล้วก็ จะเป็นตัวชู่นะคะ ชู่ แล้วก็เตี่ยนนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ครึ่งทางแล้ว คราวนี้จะเป็นการเขียนจากบนลงล่างนะคะ เหิง ชู่ เหิง เจ๋อ เหิง ใกล้แล้วค่ะ ชู่ เหิง เจ๋อ เขียนด้านในก่อนนะคะ เหิง ชู่ แล้วก็ปิดประตูให้เขา เสร็จแล้วค่ะ คำว่าฝูนะคะ ฝู ที่หมายถึงความสุขนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนั้นจะนำไปฝึกกันนะคะ แล้วก็ เอามาติดนะคะ ตามบ้านของเรา แล้วก็สามารถที่จะเป็นของขวัญนะคะ ให้กับ ผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเทศกาลงานต่างๆได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราที่ฝึกเขียนมาแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจตัวอักษรจีนอื่นนะคะ ก็สามารถไปฝึกตามในช่องทางต่างๆใน YouTube ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้การเหล่าชื่อต้องลาไปก่อน จ่ายเจียน บ๊ายบายค่ะ